ระบายอะไรคะ
ไป บ้านค่ะ
อ๋อบ้านไอโกะสีอะไรคะ
เก็บฟ้าค่ะ
โอเคสวยมากค่ะสีฟ้า
ต่อไปสีเขียวค่ะ
อ๋อนี่ระบายสีเขียว ต้นไม้สีเขียวเหรอคะ
ได้จ้า
ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะไหว้ให้นะจ๊ะ
อ๋อสีเหลืองด้วยเหรอคะ
ใช่จ้า
แล้วมีสีอะไรอีกคะ
แล้วก็สีฟ้าด้วยจ้า
อ๋อแล้วก็สีฟ้าอีกโอ้สีเหมือนเสื้อเลยอ่ะ
เหมือนเชื่อเลยใช่ไหม
ระบายตรงอื่นบ้างสิคะ ข้างล่างระบายแล้วยังคะ
ยังจ้ะ
ยังจ้ะ สนุกไหมคะ
แม่ดูของคิว ถ่ายคิวต้องสิ ทาดาดา
อืม
เจ๋ง
ไปไหนกันนะเองเลย
ไม่พูดไม่ถูก พ่อ พ่อคะ รถปีศาจ
สวยหรือยังคะ
ยังจ้ะ
ยังไม่สวยเหรอคะต้องทาสีอะไรอีกคะ
โอ้ดูของพี่คิว ทำเป็นสีโกนเละขนาดนี้เนี่ย